สวัสดีครับ อันนี้เพจ unicat นะครับ เรามาจะมาแกะกล่องเกม RA นะครับ อันนี้เวอร์ชัน Deluxe นะครับ หรือ Pharaoh Edition กล่องหนักอึ้งพอสมควร แตกต่างจากแบบธรรมดานะครับ คือตัวไทยจะเป็นไม้นะครับ มีเหรียญ เหรียญจะเป็นโลหะนะครับ ก็ตามนั้นครับค่อนข้างหนัก หนักทั้งน้ำหนักแล้วก็ราคาครับ แต่ก็คุ้มพอสมควรนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนด็อกเตอร์คนิเซียเนี่ย หรือแฟนเกมประมูลต้องไม่พลาดเกมนี้นะครับ เป็นเกมในดวงใจใครหลายๆคนแล้วก็ น่าจะขึ้นหิ้งนะครับเกมนี้ ซื้อไว้ไม่เล่นก็ได้ครับ มีไว้ มีไว้เป็นสิริมงคลนะครับ แก่บ้านตัวเองนะครับ อันนี้ผมมีผมก็ไม่ได้แกะสักทีวันนี้ถือโอกาสดีนะครับ แกะกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับกล่องงานดีมากครับ ผิวนี่เนียนเลย <laughs> ไม่ค่อยกล้าแกะนะครับ อันนี้เราฝาค่อนข้างครับ แนบชิดกับกล่องครับ มีตำหนินิดนึงนะครับ ตรงมุมๆหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ดูข้างในกันนะครับ ผ้าที่ใส่ทายนะครับ อันนี้รูปเทพรานะครับ บอกเลยว่างานดีมากนะครับ สีสดสวยนะครับ แล้วก็ผิวดีมากนะครับ ดูได้เลยนะครับ โอ้โหสวยงามครับ มาดูตัวถ่ายบ้างครับ อันนี้ดูแผ่นซันดิสครับ แผ่นเลขประมูลนะครับ อ่าดูนะครับสักสักตัวนะครับ เลขห้านะครับ ดูตัวนี้ครับอันนี้ไม้เป็นไม้ครับ แต่ว่าไม่หนักนะครับ ค่อนข้างเบานะครับ ผมคิดว่าจะหนักกว่านี้ อืมนะครับ ก็ทนไม้ทนมือครับ เดี๋ยวดูแผ่นทายอื่นนะครับ หลายถุงเชียวหยิบให้ดูสักอันนะครับ โอ้น่าจะห้าหกถุงครับนี้ อันนี้ก็เบาเหมือนกันครับ แต่ว่าทนทาน ทำจากไม้นะครับ นี่ดูความหนาครับ แตกต่างจากแบบธรรมดาครับ แบบธรรมดานี่จะเป็นตัวการ์ดต่อนะครับ หยิบหลายๆทีเนี่ยเปื่อยนะครับ เล่นหลายเกมเปื่อยแน่ๆนะครับ มือเหงื่อเยอะด้วยนะครับ อันนี้ดูนะครับ โอ้โห เยอะเชียว ใคร มีเงินหน่อยก็จัดหา Organizer มาใส่นะครับ นี่นะครับเกมนี้หนักเพราะเพราะส่วนนี้นะครับ เป็นเหรียญ นะครับ เป็นแต้มที่ได้จากการเล่นนะครับ นี่เป็นโลหะนะครับ เกมนี้ผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาทำเหรียญมาสอง ด้านละสีนะครับ <laughs> ไม่รู้เพื่ออะไรนะครับ ดูครับ โลหะ ก็มีความหนักพอตัวนะครับ นะครับดู ด้านหลังเป็นเป็นสีเงินด้านหน้าเป็นสีทองนะครับ ตัวเลขก็ไม่เข้าใจ นะครับไม่เป็นไรสวยงาม ทนทานพอแล้ว อ่าโทเค็น ประมูลครับโทเค็นลานครับ หนาเชียวสวยงามมากครับตัวนี้ อือ อ่าได้จับได้ feel ดีนะครับ นำมาเคาะประมูล อันนี้แผ่น มีการชื้นให้นะครับ อ่ามี โทเค็น พระอาทิตย์นะครับเขาเรียก ตัวรานะครับ นับนับนับ turn ใช่ไหมอันนี้อืม นับรอบประมูลนะครับตัวนี้ อ่านี่ก็ผ้า ถุงไข่ตัวหนึ่งนะครับ ใส่เอาไว้ใส่เหรียญ แต้มนะครับเหรียญเงินเมื่อกี้ ตัวนี้แผ่น player board นะครับเวอร์ชันนี้เขาก็ ยังเป็น cardboard อยู่นะนี้แต่ว่าค่อนข้างหนา เวอร์ชันนี้จะดีหน่อยนะครับ มีตัวบอก indicator ว่านับแต้มยังไงนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น rulebook นะครับ บอกเลยว่ากระดาษดีมากครับ rulebook สัมผัสนี่ดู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 รายละเอียดครับ น่าจะเห็นครับ ดีมากนะครับ นี่แหละครับก็ทั้งหมดก็มีประมาณมีเท่านี้นะครับของราตอนนี้ก็ เปิด ที่ Kickstarter อยู่นะครับลอง ไป back กันได้นะครับ เชื่อว่าหลายคนต้องถ้า back ถ้าถ้า back ครั้งนี้ก็ต้อง แบบ Pharaoh Edition แน่นอนนะครับ คุ้มครับ จาก Kickstarter ยังไงก็ถูกกว่า ซื้อเองที่เขามาขายครับ อันนี้ครับฝากด้วยนะครับ กับเกม RA Deluxe Edition นะครับ นี่ปกให้ดูซะหน่อย สวยงามขอบคุณครับ